อย่าลืมเป็นกำลังใจให้มาดามด้วยการกดไลค์กดติดตามให้มาดามในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ผู้ใดว่าฝรั่งเว้าพื้นบ่เป็นผู้ใดว่าฝรั่งบ่สารแหน่เรื่องของผู้อื่นผู้ใดว่าฝรั่งบ่สอดหูสอดเห็นฝรั่งก็เว้าพื้นเป็นพอๆกันกับคนไทยนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลา กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮม ไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มจี้ใหญ่มันคอยเอาใจเอาใจโอ้โอ เป็นไงค่ะพี่น้องมาดามร้องเพลงมวนบอเสียงดีบอแล้วก็สวัสดีค่ะคลิปเนี่ยมาดามจังมาเว้าเรื่องอันหน้าบัวหน้าบัวภาษานอร์เวย์ภาษาบ้านเฮาก็คืออันเพื่อนบ้านนั่นล่ะคนข้างบ้านนั่นล่ะพี่น้องป้ากับลุงคูนึงแล้วสอดหูสอดเห็นค่ะไผไปไผมาแล้วหูมดตำบลอำเภอแถวนี่ผู้ใดซื้อนั่นผู้ใดไปหันผู้นั่นไปนี่แล้วหูมด บัดนี้เราสิจับสายตาจับจ้องแต่มาดามนี่เพราะว่าเรารู้จักกันกับมาดามอ่าเป็นเพื่อนบ้านหลังเก่าเนาะ แต่ว่าเราก็ดีดีแต่ว่าเรื่องเว้าพื้นแล้วก็เรื่องสอดหูสอดเห็นจับตามากเลยค่ะจับตาดูมาดามอย่างกระชั้นชิดไม่ให้หลุดสายตาเลยค่ะแต่อยากหัวยังวะ บาดนี้สิเว้าให้ฟังเรื่องราวนี้แล้วสิมาถามมาดามว่าเป็นยังไงบ้าง มีแฟนใหม่หรือยังไม่มีใครสนใจเลยเหรอหรือเธอไม่สนใจใครเหรอแล้วถามแล้วสิมาถามมาดามแบบนี้เนาะ ที่ทำงานไม่มีผู้ชายมั่งเลยหรือไงแล้วถามก่อย <laughs> แต่อยากหัวแม่ใหญ่ก็พอลุงครูนี่ยังวะ ข่อยก็เลยว่า โอ้ยผู้ชายผู้อื่นตรงมองเฮ็ดงานน่ะมีแต่ผู้ชายโรงเรียนหมองมาดามเฮ็ดอยู่น่ะคู่คันนี่มีแต่ผู้ชายพวกมวยกันกับผู้ชายผู้ชายบ่อึดข่อยก็เลยว่าแล้วก็เลยว่าไม่บ่มีผู้ใดโสดบ่มีผู้ใดเป็นตาเป็นตาเอามาอยู่นำบ่แล้วถามมาดามเนาะ <laughs> มาดามก็อย่าหัว แล้วก็ยิ้มแล้วก็ตอบไปตามมารยาทเพราะมาดามก็เป็นคนยิ้มเป็นคนหัวเราะอยู่แล้วค่ะปกตินิสัย พื้นฐานของมาดามก็จะยิ้มก็จะหัวเราะ บัดที่นี้มาดามก็เลยว่าโอ้ยไม่ใหญ่ เจ้าอย่าสุอยากฮู้หลายแต่ข่อยมีผู้บ่าวนะข่อยสิบอกเจ้าเป็นคนแรกเพราะว่าข่อยนั้นฮักเจ้าแม่ใหญ่เจ้านั้นดีนำข่อยมีหยังเจ้าก็ไม่ข่อย ปลาเปือนี่เอามาให้มีนั่นมีนี่เอามาให้ขนมเฮ็ดมาให้แต่ว่าเอามาให้นี่ก็เพื่อว่าอยากถามอยากเว้านำเฮา อยากอยากถามนั่นอยากถามนี่อยากฮู้ว่าเป็นจังไดไปไสมาไสจังซี่นะแล้วสิแล้วสิอยากฮู้หมดแล้วสิต้องแบบว่าควบคุมคนคนนั้นที่เขาที่เขาอยากรู้เขาจะจับตาเขาจะโฟกัสไปที่คนคนนั้น แต่ว่าความดีนี่ดีค่ะคือเอานั่นเอานี่มาให้แล้วก็รอถามเฮาแบบนั้นแบบนี้ก็เลยว่าอุ้ยไม่ใหญ่ ถ้าเจ้าอยากฮู้น่ะบ่ถ้าข่อยมีนะข่อยสิให้เจ้าฮู้เป็นคนแรกข่อยสิบอกเจ้ากับพ่อลุงเป็นคนแรกเจ้าบ่ต้องย้านถ้าข่อยมีนั่นข่อยบอกเจ้าเป็นคนแรก บ่ต้อง บ่ต้องอันนี้บ่ต้อง อัน อุปถอดเนาะอุปถอดก็แปลว่าเจ้าบ่ต้องแบบว่า กำหนมาซั่นดอกเจ้าบ่ต้องกำหนนำข่อยดอกเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงข่อยขอบคุณหลายๆเจ้ามาหาข่อยนี่ข่อยก็ดีใจคักแต่ว่าถ้าข่อยมีผู้บ่าวหรือข่อยมีผู้ชายเด้อข่อยสิบอกเจ้าเป็นคนแรกเลยวางสี่พี่น้องแล้วก็บ่ปากแต่ว่าเรื่องของเรานี่เราบ่เว้าผู้ใดฟังเด้ลูกหลานเรานี่เราสิเก็บเงียบค่ะพี่น้องไม่ใช่อันนี้ ลูกหลานเฮ็ดนั่นลูกหลานไปหันไปนี่คนครอบครัวของเรานี่เราสิปิดปากเงียบเลยเด้แต่ว่าเรื่องของผู้อื่นนี่อุ้ยกระจายค่ะพี่น้อง <laughs> กระจายไปทั่วอำเภอค่ะใครๆก็รู้ค่ะว่าทำอะไรแล้วสองคนนี่เป็นที่ชื่อเสียงดังมากในเรื่องสอดรู้สอดเห็นแล้วก็เรื่องนินทาชาวบ้านค่ะ ก็เลยอยากเอามาให้ฟังว่า มาดามก็เลยอยากเอามาให้พี่น้องได้หูได้ฟังได้เห็นว่าฝรั่งนี่มันกะ เว้าพื้นคือกันกับคนไทยล่ะค่ะฝรั่งนี่ บ่น้อยหนาคนไทยเด้เรื่องเว้าพื้นเรื่องสอดหูสอดเห็นพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกนะคะคนประเทศไหนนิโกฝรั่งจีนเจินมันก็อ่าอยากรู้อยากเห็นสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอ่าข้างๆเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำใจแล้วอย่าไปสนใจค่ะไม่มีบุคคลใดไม่ถูกนินทาในโลกค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะคลิปหน้ามาดามจะมาเล่าให้ฟังเรื่องอื่นๆต่อๆไปค่ะ